LuiTookRaiไปทุกสวน วันนี้เราตะลุยข้ามเขาเมาแล้วอ้วก <laughs> ไม่ใช่ เมาแล้วหลับมาตลอดทาง ตื่นอีกทีก็นี่เลยครับ หุบเขาแสนสวยของตำบลโป่งแยง อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ หลายคนคงแอบค้อนแถมอิจฉาเพราะว่าที่นี่คือแหล่งปลูกเบญจมาศเกรด เอ ส่งขายไปทั่วประเทศ แถมทั่วโลกอีกต่างหากใครผ่านมาแถวนี้รับรองเห็นสีสันของดอกเบญจมาศแล้วแล้วก็ขอแชะแชะเป็นแน่นอนครับ เบญจมาศที่นี่มีหลากหลายสีสันมากครับ ทั้งแดง ขาว เหลือง ม่วง ส้ม ชมพู ดอกเดียวสามสีก็มี โอ้โหยอยากหอบไปบอกรักสาวสักกำหนึ่งแล้วล่ะครับ <laughs> คุณผู้ชมทราบไหมครับว่า ดอกเบญจมาศนี้เขามีตำนานที่น่าสนใจมาก ว่ากันว่าเป็นดอกไม้ที่มีมากว่า สี่พัน ปีแล้ว ประเทศจีนถือว่าเป็นดอกไม้ของชนชั้นสูง คนธรรมดาบ้านๆอย่างเรา อย่าได้ปลูกไว้เชยชมเชียวนะครับ เดี๋ยวจะเป็นเรื่องถูกจับไปประหาร โอ้ยเบญจมาศแต่ละสีเขาก็มีความหมายด้วยนะครับ สีแดงคือความรัก สีเหลืองคือความบริสุทธิ์ สีขาวคือความจริง ดอกเบญจมาศยังเป็นดอกที่ราชวงศ์ญี่ปุ่นทรงโปรดปราน ถึงกับนำมาเป็นสัญลักษณ์ของตาลัญจกร เราจึงได้ยินสมญานามของราชวงศ์ญี่ปุ่นว่า วังเบญจมาศไงล่ะครับ แค่เรื่องเบญจมาศก็โม้ไปสักไกลเชียว กลับมาที่ตำบลโป่งแยงกันดีกว่าครับวันนี้เรามีนัดกับป้าแดงและลุงหลู่เจ้าของสวนที่ได้ชื่อว่าปลูกเบญจมาศได้สีสวย ร่ำรวยไม่น้อยหน้าใคร ตอนนี้นะนายไปล้วงลึกถึงเทคนิคอยู่ในแปลงด้านในโน่นละครับ
ค่ะ คุณแดงนั้นไทยถามหน่อยว่าเออคิดยังไงถึงมาปลูกเบญจมาศและปลูกมานานหรือยัง
นานแล้วค่ะ
ค่ะ
ปลูกประมาณแปดปีเก้าปีแล้วค่ะ
อ๋ออันนี้เช่าเช่าที่เขาปลูกใช่ไหมอ่าอ๋อ
ตอน เช่าที่เขาปลูกค่ะ หนึ่งปีนี่หมื่นสอง
อ๋อ
หมื่นสองแล้วก็ปลูกไปเลย
แล้วแล้วแล้วเบญจมาศเนี่ยปลูกทั้งปีเลยหรือเปล่า
ปลูกทั้งปีค่ะ ปลูกไปเรื่อยๆค่ะ รุ่นหนึ่งจบรุ่นรุ่นใส่
ดอกตอนเนี้ยถือเราถือว่าระยะไหนและอีกนานไหมถึงจะเก็บได้
นานประมาณสามเดือนกว่าค่ะ
สามเดือนกว่าแล้วแต่ว่าจากจากตั้งแต่ปลูกมาจนถึงเก็บดอกนะสามเดือนกว่าแต่นี่ก็เหลืออีกประมาณสักเดือนหนึ่งได้ไหมสักเดือนกว่าๆนะคะ
ค่ะ เดือนกว่า ค่ะ
แล้วเวลาเทคนิคอะที่เราจะให้มันต้นโตสูงมาขนาดเนี้ยที่คุณแดงบอกว่ามีการเด็ดยอด
ค่ะ
แล้วจะไว้ไว้ไว้กิ่งไว้ไว้กี่กิ่ง
เลียดเยอะแล้วก็หน่อมันจะออกมาอยู่สามหน่อสี่หน่อมันค่ะแล้วก็ไว้ขึ้นมา
ค่ะ สามหน่อสามสี่หน่อ ไว้ขึ้นมาเลยเราเรา
แล้วก็ไว้หลอกมัน ไว้หลอกมันคือขาย
หมายความว่าต้นหนึ่งจะได้ประมาณสามสี่
ค่ะ
สามสี่ช่อใช่ไหมคะ
จ้ะ
ค่ะ
หนึ่งต้นเนี่ยมันก็มีอยู่สามหลอกสี่หลอกนี่ค่ะ
ค่ะ สามดอกสี่ดอก
แต่บางครั้งก็มันก็ออกเยอะเลยแต่งแต่งหิงมันค่ะ
ค่ะ อ๋อ อ๋อหมายความว่าถ้ามันเยอะเกินไปเราก็ต้องแต่งแต่งดอกออก
อืมก็เขาเลยแต่งถ้าเขาแต่งแล้วก็หลอกมันจะหวานหลอกมันจะใหญ่
จะใหญ่อ๋อค่ะ
ค่ะถ้าเอามาแต่งก็หลอกหลอกมันจะไม่ใหญ่หลอกมันจะน้อย
ค่ะปกปกติปกติเอ่อช่อเนื้อจะไว้สักกี่ดอกค่ะ
ประมาณสามหลอกสี่หลอกเนี่ยคือมันงามค่ะ
สามสี่ดอกพอใช่ไหมคะค่ะ
สามหลอกสี่หลอกนี่งาม
แต่ถ้ามันเยอะเกินไปเราก็เด็ดทิ้ง
ค่ะ
อ๋อแล้วแล้วนี่ถือว่าอยู่ในสภาสภาพที่ ดีแล้วใช่ไหมสามดอกสามดอกสามดอกค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อกี้ได้สอบถามกับคุณแดงนะคะบอกว่าเอ่อระยะเนี้ยที่กำลังสวยงามในฤดูที่เอ่อต้นจะสวยที่สุดแทบจะไม่ได้ต้องแต่งดอกคือหมายความว่าช่อช่อหนึ่งเขาจะไว้ประมาณ
อืมอ่ะ ค่ะค่ะ
สามถึงสี่ ดอกนะคะอันนี้แทบไม่ได้แต่งเลยนะคะไม่ได้แต่งเลยแล้วก็เอ่อการขายต่างๆเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับกำหนึ่งมันจะมี เอ่อดอกสวยหน้าดอกสวยใบสวยก้านสวยอันนี้คือเป็นเป็นราคาที่ได้ราคาดีถ้าหน้าดอกไม่สวยหรือใบไม่สวยราคาก็จะตกลงตามตามเอ่อตลาดที่เขาจะตีราคาให้นะคะป้าแดงคะนายถามนิดนึงว่าในแปลงของเราทั้งหมดที่ป้าแดงมีอยู่นะทั้งหมดมันมีกี่สีมันมี
มันม
มีสีอะไรบ้าง
ีสีเหลืองแล้วก็สีแดงแล้วก็สีสีแดงแล้วก็สีเขียว
สีเหลืองสีแดง สีเขียว
แล้วก็ สีขาวสีม่วง
สีขาวค่ะ สีม่วงค่ะ
ค่ะ
ปกตินี่ตลาดชอบสีไหนอะ
เขาชอบไข่ดาวไข่ดาวค่ะไข่ไข่ดาวกับสีเหลือง
ไข่ดาว สีอะไรอะ ไข่ดาวสีเหลืองไข่ดาวนี่ปกติสีอะไรคะ
ค่ะ สีขาวนี่แหละ
สีขาวอ๋อไข่ดาวสีขาว
ค่ะ
ชอบสีขาวกับสีเหลืองนะคะอ๋อ
ค่ะ ชอบกับโมนาค่ะอันที่เขาชอบ
ค่ะ ค่ะโมนานี่สีอะไรคะ
โมนา โมนานี่สีขาวแต่แกนอันแกนตั้งในมันเป็นสีเขียว
สีขาวเหมือนกัน อ๋อ
เขาชอบมาก
ถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นไข่ดาวนี่จะขาวล้วน
ขาวแล้วก็ในมันในกลางมันไข่มันก็คล้ายๆเหลืองๆหน่อยค่ะ
นิดนิดหน่อยนะ
ค่ะ
แต่ถ้าโมนานี่
เขาอืม
ตรงกลางจะเหลืองกว่า
จะเขียวค่ะ
จะเขียวอ๋อจะเขียวแล้วก็ดอกขาวอ๋อแกนเขียวและดอกขาวนะคะ
แกนมันเขียว แกนเขียว สีชมพูก็มีค่ะ
ค่ะอ๋อค่ะ
มันมีหลายสี
หลายสี
<laughs> เพื่อนชอบหลายสีบางคนนึงชอบสีหนึ่งบางคนชอบสีหนึ่งเนาะ
อ๋อตลาดคือคืออย่างนี้นะคะคุณผู้ชมหมายความว่าตลาดอะบางคนก็ชอบสีขาวล้วนบางคนก็ชอบสีคละนะคะบางคนก็ชอบสีสีม่วงสีอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นเกษตรกรเขาจะปลูกหลายๆสีไปพร้อมๆกัน
ค่ะ อืม อืม ถ้าเรา ถ้าเราผูกสีเดียวเปิ้นจะกดราคาเรา
อ๋อถ้ามีสีเดียวจะกดจะถูกกดราคา
<laughs> เออเปิ้นจะกดราคาเรา
เอาเป็นซะอย่างนั้นนะคะค่ะ
แต่เปิ้นขายได้เปิ้นก็บอกว่ามาขายได้เปิ้นจะว่าให้เราถ้าเรามีหลายสีปนกันไป
ค่ะ
อืมดอกเขาก็ได้ <laughs> ไปได้
อ๋อดอกเขาก็ได้ได้ราคาดีพอสมควรนะคะค่ะ
ค่ะมันก็ไปได้
ปกติถ้าถ้าถึงเวลาส่งเนี่ยคุณแดงได้กำหนึ่งสักประมาณกี่บาทคะเนี่ย
ถ้าตอนเวลาแปลงก็ไล่ ตอนนี้มันจะไล่อยู่หกสิบห้าถ้าไปส่งเนาะพอไปส่งคนเดียว
สูงสุด ค่ะ หกสิบห้า ค่ะ
ถ้าเปิ้นมาซื้อที่ว่านี่กำหกสิบบางคนก็หกสิบห้า
อ๋อค่ะ
ซื้อตอนนี้หลอกเขาบอกว่าหลอกขึ้นเนาะ
ค่ะ
บางคนก็ซื้อเจ็ดสิบก็มีหกสิบห้าก็มีค่ะ
อ๋อแล้วแล้วแต่ว่าดอกสวยไม่สวยนะคะค่ะแล้วกำกำหนึ่งอ่ะหนักสักประมาณถึงกิโลไหม
ค่ะ เก้าขีดค่ะ
เก้าขีดนะประมาณเก้าขีดไม่ถึงกิโลดีกำกำหนึ่งจะเป็นมาตรฐานเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ไม่ถึงค่ะ ค่ะไม่ถึงค่ะ
นะคะ คุณผู้ชมคะจะอยากซื้อไปหรือยังคะ เบญจมาศสีสวยคละสี ม่วงเหลืองชมพูส้มและขาวค่ะ ตอมันที่เหลือเนี่ย เราเราทำยังไงต่อ
ที่
เกาเกามัน
เกามันกะมันก็ไว้ไว้หันถ้าเขาจะผูกใหม่ก็เขาดูทุกข้างทุกข้างทุกข้างเหีย
อ๋อหมายความว่าตัดไปแล้วต้นนี้ไม่ใช้ละ
ค่ะ
แสดงว่าปล่อยมันทิ้งไว้ถ้าเราจะปลูกต่อเมื่อไหร่เราก็มาถอนตอมันออกแล้วก็ปลูกต่อโอเค
อืม ถอดขวางแล้ว ผูกเรื่อยๆเนี่ยรุ่นจบรุ่นใช่ผูกเรื่อยๆ
ปลูกเรื่อยๆรุ่นจบรุ่นจบรุ่นจบรุ่นไปเรื่อยๆ
ที่นี่ผมเห็นเคล็ดลับของลุงกับป้าครับ นั่นไงเจอมิเนต ปุ๋ยเร่งการงอกของรากจาก Giffarine ป้าแดงบอกว่าใช้ทุกครั้งที่ชำกิ่ง เพราะจะทำให้รากงอกเร็ว แข็งแรง เติบโตได้ดี เขาชำกันอย่างไร ไปดูกันหน่อยเร็ว
ค่ะหลังจากสิบวันผ่านไปนะคะเรามาดูกันว่าเจอมิเนตจะช่วยให้รากงอกมากน้อยแค่ไหนค่ะ นี่ค่ะ เนี่ยจะเห็นไหมคะว่าปริมาณรากที่งอกออกมาเป็นรากที่สมบูรณ์แข็งแรงแล้วรากเยอะนะคะจะทำให้ไปปลูกแล้วต้นจะแข็งแรงนะคะ
ค่ะ
ค่ะนะคะ แปลงแปลงหนึ่งจะใช้ประมาณสักกี่ต้น
หนึ่งแปลงประมาณอยู่สองปันกว่า
ทุกๆเย็นคุณลุงหลู่จะนำต้นพันธุ์มาลงแปลงปลูกบนดินที่เตรียมไว้พร้อมแล้ว ที่เลือกปลูกตอนเย็นก็เพราะว่าอากาศตอนกลางคืนจะทำให้ลำต้นไม่เฉา ตั้งตัวได้เร็ว จากนั้นก็รดน้ำทุกๆเช้า คุณลุงหลู่เลือกระบบน้ำสปริงเกิลเพราะเปียกชุ่มได้ทั่วถึง ควบคุมปริมาณน้ำได้ง่าย เมื่อลำต้นแข็งแรงก็บำรุงด้วยปุ๋ย Giffarine ตามระยะ
คุณแดงงั้นนายถามนี่ต้นต้นเนี้ยแปลงเนี้ยมันอายุสักกี่วันแล้วเนี่ยคะ
ประมาณเช้าห้าวันค่ะ
ประมาณยี่สิบห้าวันนะคะแล้วแล้วแปลงนี้ล่ะคะ
อันนี้เรือนเรือนกึ่งละ
เออประมาณสี่สิบห้าวันเดือนครึ่งนะคะค่ะเออสงสัยจริงๆเลยนะพี่แดงทำไมเขาถึงต้องใช้ไฟ
ค่ะค่ะ ถ้าไม่ใช่ไผ่ก็มันไม่ขึ้นค่ะมันจะจี
เพื่ออะไร มันจะจีคือมันจะสั้น
<laughs> มันจีแล้วก็จีตัวสั้นตัวค่ะ ถ้าเฮารอบไฟนี่มันจะขึ้นค่ะ
อ๋อเดี๋ยวก่อนนะ
มันจะฮ้อน มันเลยอากาศไฟฮ้อน
หมายความว่า ถ้าสมมุติว่าถ้าเราไม่ล่อไฟมันจะไม่โต
ไม่โต
ไม่โตแล้วมันจะออกดอกหรือมันจะจีเนี่ย
มันจะจี
จะจีนี่คือจะออกดอกใช่ไหมคะ
มันจะจีแล้วก็ออกดอก
อ๋อจะออกดอกเร็วเกินไป
มันสั้น ประมาณประมาณเนี้ย
ต้นมันสั้นอ๋อ
สั้น
เข้าใจแล้วค่ะนะคะ
มันก็เปลี่ยนแปรเปิ้นจะตีเปลี่ยนแปรหมดค่ะ
ค่ะ อ๋อ คืออย่างนี้นะคะคุณผู้ชม เอ่อ ที่เขาใช้ไฟล่อต้นต้นพวกนี้เพื่อต้องการให้มันโตสูงขึ้นมา ถ้าไม่ล่อไฟมันจะออกดอกเร็ว แล้วต้นมันจะสั้นนะคะ เพราะจะล่อขึ้นมาสักประมาณแค่นี้เขาบอกว่าประมาณสักต้นแค่นี้ก็จะหยุดล่อไฟได้แล้วนะคะ เพื่อที่ให้มันโตขึ้นมาได้ ถ้าไม่งั้นมันจะแกลนต้นจะเตี้ย แล้วมันจะรีบออกดอกเกินเร็วจนเกินไปนะคะ พี่แดงเห็นบอกว่าปลูกแล้วก็จะคละสีกัน แล้วจะแยกได้ไงคะว่าต้นไหนเป็นสีอะไรคะ
อันนี้มันปนกันนิดหน่อยค่ะ
ค่ะค่ะ
อันนี้เขาแยกอยู่
ค่ะ
อันนี้สีแดง อันนี้สีส้ม
ค่ะ ค่ะ
อันนี้โมนา
ค่ะ
อันนี้ปิงปองสี อันนี้สีม่วงค่ะ
นี่สีม่วง แล้วนี่ล่ะคะ
อืม
นี่ล่ะคะ
ไข่ดาวค่ะ
ไข่ดาว ไข่ดาวสีขาว
ไข่ดาวนี่มันเป็นสีขาว
ค่ะ ไข่ดาวสีขาวนะคะ แล้วแล้วเวลาเรากำเนี่ย กำแยกสีหรือว่า
ไปแยกสีค่ะ ถ้าเอาปนกันเปิ้นตีเป็นเป
อ๋อ อ๋อเหรอ อ๋อ เอาหมายความว่าปลูกเนี่ยคละสีกันไปแต่พอไปถึงจะไปกำต้องไปแยกสี
<laughs> อ๋อ
อ๋อ เหลืองกับเหลือง
ค่ะ
ม่วงกับม่วง
ค่ะ
ชมพูกับชมพู
ค่ะ
อ๋อเป็นแบบนั้นไป
ถ้าไม่แยกเปิ้นตีเป็นเป
ตีตีเป็นแปรราคาตกเหรอคะ
ราคาตกค่ะ
ราคาตกเนาะนะคะ อ๋อ ได้เลยคุณผู้ชมคะ เขาปลูกคละสีกันนะคะ แต่พอไปถึงเวลาตัดดอกไปแล้วเนี่ย เขาจะไปแยกสี สีม่วงก็กำสีม่วง สีเหลืองก็กำสีเหลือง สีขาวก็กำสีขาว ถ้าคละสีเข้าไปเนี่ยราคาจะตกค่ะ เพราะว่าเขาถือว่ามันมันมันไม่ไม่ได้มาตรฐานตามที่คนซื้อต้องการนะคะ